สวัสดีครับพ่อเปลี่ยนครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังผู้เบิ่งอยู่ทางพุ่นเด้อบัดนี้มาถ้าเฮามาแก้ความฝันซะกันเบิ่งบัดนี้
ครับครับ
จังใด
ครับท่านผู้ชมครับในงวดนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณพ่อเปลี่ยนครับงวดของวันที่ 16 ตุลาคม 66 เนาะพ่อเนาะครับ
แม่น
เห็นพ่อบอกว่าในรอบนี้ฝันดีแห้งบ่ครับพ่อ
โอ้ยฝันยาวแห้งสวัสดีเติบละ
อ๋อก็คือฝันยาวพร้อมแล้วก็
ยาวน้ำพร้อม
คือตัวของคุณพ่อเปลี่ยนคิดว่าน่าสิเป็นฝันดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับเคยฝันในลักษณะแบบนี้บ่ครับพ่อ ที่ผ่านมา
บ่ใครฝันแล้วแต่ฝันสั้นๆจุดปุดจุดปุดนะ
อ๋อคือมันบ่เป็นเรื่องเล่าวปานใดเนาะ
แม่น
ครับ
มันจับข้อความบ่ได้
ครับฝันในรอบนี้ที่พ่อสิเว้านี่คือพ่อฝันได้จักมื้อแล้วครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่งฝันเนาะ ครับ
ฝัน
ครับ มื้อนี้กินข้าวกินปลายังพ่อ
กินแล้วแต่เช้า
ได้หยังกินครับมื้อนี้ครับ
โอ้ของอาหารดีมาหลายมื้อล่ะ
ครับ
หมูนั่นล่ะ
ได้มาจากทางไหน
พูนทางเขาพูน
ไปหาเองบ่พ่อ
หลานไปหา
โอ้เป็นหมูป่า
มา หมูป่า
ที่ว่าอยู่มวบ้านผมนั่นบ่
นั่นล่ะ
อ๋อไปหามาจากทางพูนเพราะว่าแถวฝั่งทางบ้านผมมันเป็นเขาเนาะพ่อเนาะ
แมน
ครับ
มันได้มา60 โล
อืม
เมื่อวาน
เบิดเลย
เมิด
อืมขาย
มันบ่คู่กันนะ
อ๋อครับครับคือผ่านเขาไปหามา
บ้านเขาไปหามา
ครับครับ พ่อแล้วในงวดนี้เนาะให้พ่อเริ่มเล่าเลยเนาะครับว่าฝันว่าจังใดแน่ครับผม
คือฝันว่ายางไปกับเฒ่าพ่อใหญ่นั่นสองคน ยางไปนำทาง กับไปพ่อ ที่คือคนจำศีลนี่แหละใส่ผ้าขาวเสื้อขาว
ครับ ครับ
นั่งอยู่กับลูกสาวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกระต๊อบอยู่
ครับ
ย่างไปก็เลยถามเราว่าว้ายพ่อใหญ่ อันนี้คือเอาขี้ต้มโพะเป็นมุ้งสังกะสี เราว่าจังซี่แล้วมันเย็นดีเราว่า
ครับ
แล้วก็เว้าซ้ำนี้ไปกัน พ่อใหญ่อยู่กับไผอยู่กับลูกสาวเลี้ยวไปก็เห็นลูกสาวเพิ่นแกล้งป้าอยู่
ครับ
แกล้งป้าอยู่ก็ย่างไป สองคนกับเฒ่าพ่อใหญ่ปัดนั่น ย่างไปแบบพ่อใหญ่ปัดเพิ่นก็ว่า ให้กูขอในอีนางเพิ่นว่าจักสามโตเพิ่นว่า
ครับ
ก็พอดีพ่อก็เลยว่าหวยกินอยู่หมู่บ้านตั้งบ่แม่นน้อยๆสิบ่พอบ่ บ่ดอกเพิ่นว่าเอาสามโตพอเพิ่นว่า
ครับ
อีนางน่ะมันก็เอาให้สามโต สามโตมันเนี่ย ก็พากันย่างออกมา ก็ไปพ้อก็เฒ่าเก่านั่นล่ะว่าอยู่รอต้นม่วงอีกบัดนี้ ใส่เกงขาวเสื้อขาว
ครับ
เกงขาสั้น คือคนจำศีลนี่ล่ะ ไปขอม่วงแล้วอีกบัดนี้ มดแดงก็หลายหลายต้นม่วงต้นนั้นก็ได้พ่อใหญ่ขอม่วงได้จักสามหน่วย เอาโลดแล้วว่ะ ก็ขึ้นไป ขึ้นไปก็มดแดงหลายแฮง งาไม้งาหนึ่งน่ะมันสิมีเครือขึ้นไป สั้นขึ้นไปนะ มันก็สิมีแยกซ้ายมานำงาหนึ่ง
ครับ
ก็ขึ้นไป ขึ้นไปพอใส่เกิบสูงขึ้น ใส่เกิบอันนี้ยางรถขึ้นไป เบอร์มันก็เบอร์ 39 ไปสุบในงาม่วง ปรากฏว่า โอ้ย ว่าเก็บบักม่วงให้พ่อใหญ่นั่นล่ะ สามหน่วย เจ้าของก็เลยเก็บมาหน่วยหนึ่ง เกิบบ่เห็นละเด้อว่า สิลงก่อนว่า ถ้าลงดอกก็ทุบกินบักม่วงครึ่งหนึ่งปุ๊บ คาบใส่ปากมา คาบไต่มาในงานั่น มาพ้อเกิบเจ้าของสุบอยู่ในงาม่วง เอ้า พ้อเกิบแล้วเด้อว่า บักม่วงหลุดออกจากปากพอดี
ครับ
ก็เลยเอาเกิบดึงขึ้นมา มาใส่คือเก่า ลงมา มดแดงกัด ลงมา กัดก็แล้วหูเมื่อสะดุ้งเลยบัดนี้
อ๋อ
ก็มาเบิ่งเบอร์เกิบมันก็ 39 อยู่แล้วเนาะเบอร์เกิบตัวนั้น
ครับ
ว่า โอ้ย ว่า
คือในรอบนี้นี่ พ่อเปลี่ยนนี่ฝันเนาะครับ ฝันใจความสำคัญนี่คือว่าได้ปลาสามตัว แล้วก็ไปเจอ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าที่ว่าจำศีลใส่ชุดสีขาว
สีขาว
ครับ ผู้เฒ่าผู้นี้นี่พ่อ
พ่อแต่เฮ็ดกระต๊อบพุ้นล่ะ
จำได้บ่พ่อเป็นผู้ใด คนในหมู่บ้านเฮาบ่
บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยคนนี้
โอ้ แต่ฮู้ว่าเป็นคนลักษณะเพิ่น อ้วน เพิ่นจำศีล
แม่น
รักษาศีลแปด
คือ เออ จังซั่นล่ะ ใส่ชุดขาว
ครับ ครับ
ผมกับผมหงอกสีขาว
บ่แม่นคนบ้านเฮา
บ่
ครับ แล้วก็กับลูกสาวเพิ่น
กับลูกสาว
ครับ เพิ่นเอาปลาให้สามตัว
ปลาให้สาม ให้พ่อใหญ่ปัด
ครับ
พ่อใหญ่ปัดขอเอา
ครับ แล้วก็เดินไปอีกก็ไปเจอลาวอีก
ไปพ้อลาวอีกอยู่ต้นม่วง
มันก็แปลกเลย ลาว
แปลก
แม่นลาวหายตัวได้บ่พ่อ
นั่นที่แปลกคือกัน ยังว่าจังได๋ย่างไปเรื่อยๆ ไปพ้ออยู่ข้างต้นม่วงอยู่บัดนี้
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปก็ไปขอ เงยหน้าขึ้นไปบักม่วงเต็มก็ขอลาวอีก
ครับ แล้วทีนี้รองเท้าเจ้าของหาย
ตอนนี้พอขอบักม่วงแล้วว่า ขอบักม่วงแหน่เด้อพ่อใหญ่ จักสามหน่วย เออ ครับ ขึ้นเอาแล้วว่า ก็ขึ้นไปเอาล่ะ
ทีนี้รองเท้าหาย พอหายแล้วก็หาเจอคือเก่า
รองเท้ามันก็ไปหลุดอยู่พู้น งาม่วง มันสุบอยู่ในงาม่วงอยู่เทิงต้นม่วงพู้น
ครับ ครับ
แล้วก็ปีนออกไปงาข้างซ้าย ไปเก็บบักม่วงให้ลาวล่ะ สามหน่วยนั่น
ครับ ครับ
เก็บให้ลาว บัดเจ้าของก็เก็บเอาหน่วยหนึ่งก็ทุบกินครึ่งหนึ่ง
ครับ
กินครึ่งหนึ่ง คาบตอดออกมาข้างขวาคือเก่าบัดนี้
ครับ
มาก็มาเห็นเกิบก็สุบอยู่หั่นล่ะบัดนี้ ในงาม่วง โอ้ย เห็นเกิบแล้วเด้อว่า อ้าปากสิ บักม่วงตัวนั้นก็หลุดปุ๊กลงครึ่งหนึ่งน่ะ
แต่ในรอบนี้พ่อก็ได้กินผลไม้นำเนาะ
กินนำ
ครับ ก็ถึงว่าพ่อบอกว่าสิโชคดีเนาะ
แม่น เห็นบ่นี่
ครับ
ตั้งให้ผู้ซ้ำผู้ส้มแปะซอยกันเบิ่งนี่ พ่อใหญ่แปะได้ส่ำนี้ล่ะ
ครับ ครับ ยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้
เบิ่งเอาเด้อ นี่ล่ะ
ครับ คือตัวนี้ครับ
พ่อใหญ่แปะได้ส่ำนี้ล่ะ
อันนี้เบอร์ มือมันบังพ่อ ครับ มี 83 82 80 แล้วก็ 39 39 คือเบอร์รองเท้าเนาะพ่อเนาะ
รองเท้า
ครับ 83 นี่คือปลาครับ
ปลา
ปลาสามตัว ปลากับแปดสามตัว
แล้วก็
82 คือ
82 ไปสองคน
ไปสองคน
ต้องตีใส่จังซี่ล่ะ
80
80 ก็กินปลาเด้
ต้มปลา อ๋อ คือได้กินพร้อมแม่นบ่พ่อ
ได้กินพร้อม
ได้กินต้มปลานำ
เอาก็เขาต้มปลาก็สำว่าได้กินแล้วเนาะ
อ๋อ ก็เลย 80 ปลาตาย
80 ต้มปลาตาย
ครับ ครับ อันนี้ก็คือตีตามความเข้าใจของเฮาเนาะพ่อเนาะ ครับ
แล้วท่านผู้ชมสิแปลซอยกันเบิ่ง
ครับ พ่อ แล้วไอ้เลขทั้งเบิดนี่พ่อมักตัวใดเป็นพิเศษ
มัก 93 แล้วแฮง
ไอ้ 39
เบอร์รองเท้านี่ เออ
อ๋อ 39 เนาะ เบอร์
39 นี่
เบอร์รองเท้า
ของ
อันนี้มันชัดเจนเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นแล้ว ตอนนี้มันเหลียวเห็นคักเลย
<laughs> อ๋อ เหลียวเห็นในเกิบน่ะ มัน 39 ชัดเจนเลย
แม่น เบอร์มัน
ครับ ครับ
พอดีเลย
คือพ่อเน้นให้ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าในช่วงที่ขึ้นต้นบักม่วงเนี่ยครับ
ม่วงขึ้นต้อง
รองเท้าหาย แล้วก็ไปเห็นรองเท้า แล้วก็เห็นเบอร์รองเท้า เบอร์ 39 ครับ เห็นตัวเลขเลยพ่อว่า
แล้วก็
ครับ
แล้วแต่ซื้อขึ้นเอาขึ้นลงเอาเด้อนี่ บัก 39 นี่
ครับ ถ้าขึ้นก็ 40 ถ้าลงก็ 38
38
ครับ
นะ เออ แม่น
เนาะพ่อเนาะ
ถ้าลง
ครับ 38 39 40 อันนี้คือตัวเลขที่พ่อเห็น
แม่น
ครับ
ตัวนี้
แต่ไอ้ที่ว่าปลานี่คือพ่อตีเพิ่มเติมให้
เพิ่มเติม
ครับ ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
83 แล้วก็ใส่ 83 82 ก็ได้
ครับ ครับ
นี่ละ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งครับ
ลองเบิ่ง
งวดของวันที่ 16 ตุลาคม 66 ครับ แนวทางความฝันของคุณพ่อเปลี่ยนครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆครับ ที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะพ่อเนาะ ขอให้เลขที่พ่อให้มานี่ถืกรางวัลใหญ่ๆครับพ่อ
เด้อ บัดนี้ให้ออกให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อ
ครับ
มันหลายเทื่อแล้ว มันมีแต่ห้าแต้มเดียว สองแต้มอยู่น่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับพ่อครับ ขอบคุณหลายๆครับ
สาธุ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ท่านผู้เด้อ บัดนี้
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ